ค่ะกุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์ สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งจะมาอัปเดตรถที่สาขาระยองกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไปทางหน้าร้านกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้รถสาขาระยองหน้าร้านมีคันไหนกันบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คันแรกนะคะ ก็จะมีรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถขนาดสามสูบนะคะ เป็นเกียร์ระบบเก่านะคะเป็นตัวเปล่านะคะ ราคาขายที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ค่ะ แต่ตัวนี้ยังเอ่อเช็คยังทำเช็คงานไม่ยังเช็คงานไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ แต่ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ก็เอ่อ ตัวนี้เพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้เช็คระบบนะคะ ค่ะตัวถัดมาก็จะเป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ อันนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะคะ เพราะว่า เอ่อให้ลูกค้าดูเอ่อของทั้งร้านว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แล้วถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายละเอียดระบุมานะคะว่าเป็นรถคันไหนนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Special นะคะ เอ่อยางสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ทั้งสองทั้งสองทั้งสอง ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามานะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีอีกคันนึงฝั่งนั้นนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้านะคะ สภาพเดิมๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ วันนี้กุ้งอาจจะไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นอัปเดตรถทั้งร้านนะคะ ค่ะ เป็น สามหกศูนย์แปด นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ใครสนใจรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาทดสอบระบบได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ เราก็จะมาดูว่ารถที่ร้านมีอะไรกันบ้างนะคะ ที่ร้านก็จะมีตัวผานพรวน ผานยกล่องนะคะ ของ แอล ซี เอส นะคะ มือหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ โทรสอบถามราคาได้เลยนะคะ ค่ะ คันถัดมานะคะ จะเป็นรถรุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะคะ สองแสนเก้าหมื่น นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันกับตัดหญ้านะคะ ถัดมานะคะจะเป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี หกสอง ราคา สามแสนสี่หมื่น นะคะ ใบดันตัดหญ้านะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัว แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพยางยังดีอยู่นะคะ ค่ะ สภาพยางยังดีอยู่นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถไล่สภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบใบดันผานพรวน สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ตัวถัดมานะคะ จะเป็นรถรุ่น สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่สองนะคะ ตัวนี้ติดจองแล้ว แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดตราดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ไปพร้อมกับใบดันและผานพรวนนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันถัดมานะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ เอ่อ คันนี้จะเป็นปี หกสอง นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันและผานตัดหญ้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นผานตัดหญ้าใหม่นะคะ ชั่วโมงการทำงานไม่เยอะนะคะ น้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล ห้าสิบ นะคะ ยัง ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็น แอล สี่สิบ ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหลังร้านกันนะคะ วันนี้จะยังไม่ได้พาเข้าไปดูอุปกรณ์มือสองนะคะ ตัวนี้มีใบดันคานบนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ จะเป็นใบดันคานบนรุ่น แอล สี่ แอล สี่เจ็ด นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสนใจนะคะ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ถัดไป จะเป็นรถรุ่น สี่เจ็ด นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น สี่เจ็ด เหมือนกันนะคะ ค่ะ ลูกค้าสนใจตอนนี้รถกำลังทยอยปรับสภาพออกมานะคะ อ่าตรงนี้จะเป็นชุดตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าตัวนี้นะคะจะเป็นของ แอล ซี เอส นะคะเป็นมือหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวแรกนะคะจะเป็นขนาดเมตรห้าสิบขนาดรวมกล่องนะคะคำว่ารวมกล่องก็คือวัดระยะตั้งแต่ตรงนี้นะคะ อีกปลายด้านหนึ่งถึงอีกปลายด้านหนึ่งนะคะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ใหญ่ไปพร้อมชุดยอยสลิปคัตนะคะราคาตอนนี้นะคะถูกมากๆเลย สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ทำโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดหนึ่งเมตรสามสิบนะคะราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะหัวเกียร์ขนาดหกสิบแรงนะคะหัวเกียร์ของยี่ห้อ แอล ซี เอส จะให้หัวเกียร์ค่อนข้างใหญ่นะคะไปพร้อมกับชุดยอยสลิปคัตนะคะแล้วก็ตัวกล่องนะคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวขาสกีค่อนข้างหนานะคะเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะว่าขาสกีหนานะคะสำหรับตัวนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทหัวเกียร์ให้หกสิบแรงนะคะ คือหัวเกียร์ใหญ่ก็จะได้ใช้งานทนกันไปเลยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะหนึ่งเมตรยี่สิบหัวเกียร์อยู่ที่สี่สิบแรงนะคะใส่ได้ถึงรุ่นสามสิบสองแรงนะคะแล้วก็ไปพร้อมยอยสลิปคัตนะคะยอยสลิปคัตก็กากบาทตัวใหญ่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีของที่ร้านเลยนะคะราคาของหนึ่งเมตรสิบนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะกุ้งก็พาลูกค้ามาอัปเดตรถในร้านกันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจรถคันไหนที่กุ้งพามาอัปเดตแต่จริงๆยังมีอยู่ข้างหลังอีกเยอะเลยนะคะแต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะลูกค้า ท่านใดนะคะสนใจรถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้นะคะและสะดวกเดินทางเข้ามาทดสอบระบบนะคะเรียนเชิญเลยค่ะพูนเสมอสาขาระยองนะคะเอ่อหรือว่าโทรมาสอบถามนะคะศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่เป็นเบอร์กุ้งโดยตรงหรือถ้าจะเดินทางเข้ามานะคะง่ายๆก็คือใช้ Google Map นะคะแล้วพิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์จะพาลูกค้ามาที่หน้าร้านเลยนะคะวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะขอบพระคุณค่ะ